ละอองไอน้ำปรับอากาศมอริส ในอากาศมีไวรัส แบคทีเรียที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น และกลิ่นไม่พึงประสงค์มากมาย สิ่งเหล่านี้ซ่อนตัวอยู่บนลูกบิดประตู โต๊ะอาหาร พรม และสถานที่ต่างๆ ละอองไอน้ำปรับอากาศมอริส สามารถกำจัดเชื้อและดับกลิ่นได้ ด้วยประสิทธิภาพทั้งสองอย่างนี้จึงน็อกเอาท์เชื้อโรคและกลิ่นได้อย่างหมดจด วิธีผสมละอองไอน้ำมอริส ผสมมอริสกับน้ำในอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบ จะได้ความเข้มข้นที่ ยี่สิบ พี พี เอ็ม เมื่อนำมอริสที่เจือจาง สิบ เท่าไปทดสอบประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อทางอากาศ โดยสถาบันวิจัยบุคคลที่สาม ผลลัพธ์ก็คือ ภายใน สามสิบ นาทีสามารถกำจัดเชื้อที่ลอยอยู่ในอากาศได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านการรับรองแล้วว่ามีประสิทธิภาพต่อเชื้อโรคที่ลอยในอากาศ ในส่วนของความปลอดภัย มอริสที่ถูกเจือจางลง สิบ เท่าจะมีความเข้มข้นที่ ยี่สิบ พี พี เอ็ม เมื่ออยู่ในอากาศความเข้มข้นของกรดไฮโปคลอรัสจะเหลือเพียง หนึ่งต่อ หนึ่งพัน เท่านั้น เทียบความเข้มข้นของคลอไรด์ตามกฎหมายความปลอดภัยที่กำหนดไว้สูงสุด ศูนย์จุดห้า พี พี เอ็ม จะพบว่ามอริสนั้นมีความเข้มข้นเพียง ศูนย์จุดศูนย์สอง พี พี เอ็ม จึงถือว่าปลอดภัยมาก มีค่าเทียบเท่ากับอากาศบริเวณสระว่ายน้ำในร่มเลย เพราะฉะนั้นละอองไอน้ำปรับอากาศมอริสจึงปลอดภัย นอกจากนั้นมอริสยังผ่านการทดสอบจากองค์กรผู้ให้การรับรองว่าสามารถสูดดมได้โดยไม่เป็นพิษต่อร่างกายด้วยซึ่งตอนที่ทดสอบนั้นไม่ได้ใช้มอริสที่ผ่านการเจือจาง แต่ใช้มอริสที่ความเข้มข้นดั้งเดิม สองร้อย พี พี เอ็ม ดังนั้นความเข้มข้นของคลอไรด์จึงมากกว่าละอองที่ผ่านการเจือจางถึง สิบ เท่า และในการทดสอบยังตั้งให้เครื่องพ่นไอน้ำปล่อยละอองมากถึง ห้า เท่าอีกด้วย แม้จะเป็นเงื่อนไขการทดลองที่ยากมาก แต่ผลลัพธ์ก็คือสามารถสูดดมได้โดยไม่เป็นอันตราย ผ่านการรับรองด้านความปลอดภัยอย่างไร้กังวลนอกจากนั้นยังมีการทำวิจัยทางคลินิกในคนเป็นที่แรกของโลก ว่าเมื่อได้รับสารเข้าไปในร่างกายแล้ว ไม่เป็นอันตรายใด ใช้ง่ายเพียงหนึ่งคลิก ก็เห็นผลปลอดภัย ละอองไอน้ำปรับอากาศมอริส